คนเยอะหมอ หมอเป็นเยอะ
นี่เป็นยาอยู่ในรถมันน่ะ
นี่ครับสไตล์บ้านทุ่ง กับไส้ปิ้ง
สิ่งช่างด่วน
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์มันถึงหมื่น subscribe สักคำนะครับ
อีมีที่เพื่อ
เนี่ยมาสามปีคนพอร้อยหกสิบคนคนติดตามครับ
มีไปหอยอ่ะ
หาลงเฟซตำรวจไปจับเขาแก
เป็นยังไปจับไปเจ็บนะฮะนะอย่าไปจับนะฮะนะ
พี่ขอตังค์ให้มันซื้อกินว่ะ
หัวมันตำรวจทุกวันนี้
อืมนะครับ แล้วกินเหล้ามันก็จะผอมๆสั้นๆมือสั่นสองตอน
แชร์นะครับสพได้หลวง
วิธีหั่นไส้ครับผม
พี่ปัญญาน้อย
เอาใส่ปลาเผาปลาเนี่ย
อ๋อ
มาบ่ได้ใจเขาใส่ตัวนี่กัน ใส่เอาโกนโกนตัวกันก็ได้รถที่เขาเอาเผากันนะเขาเนี่ยกัน
ครับสักทอง
วัวแบบนี้มันเป็นแบบนี้เนี่ยนะนะ
ไม่เป็นยังไง
ได้นะ
เอา
โฆษณาไปนี่
อืมใหญ่ใหญ่
เอา
อยากกินเบียร์ได้ครับผมขอสั่น
สุขยามตอนเอาสุขยามตอนเนาะ สุขยามตอน อี พี หนึ่ง
ทุกยามตอนหลอนยามเนี่ยกันนี่กัน
ใส่พริกแดงนะ พริกแดงนะหม้อนั่น
หลามหลามมันนี่คือเผาครับ เขาเรียกว่าเผา
ใส่น้ำแค่เดียวพอเด้อเว้ยเปียกมัดไว้เลย
เอาละสลาดวงไปเซ็กรถแล้วครับ
จะได้เปียกมัดไว้เด้อเว้ย
เดี๋ยวจะเอารถรถรถดีมาใส่รถรถแต่รถแต่ใส่เพื่อ
รถอันนี้มันพอหันเส้เล็กแล้วนะ
เปลี่ยนไปสักเตี้ย
ก็ได้มันน้ำหอมดีมันก็มันเปลี่ยนนั้น ขอบที่ห้าเนี่ยนี่มันขอบที่สี่
ไปขอเป็นล้านยางไงเนาะไปเลิกขี้เต๋อล้านยางอะ
พอกันเล็กโคตรออกมานี่แล้วนะ
ไปขอเป็นล้านยางกะ
พอหันเล็กแล้วเดี๋ยวนี้
ไข่พอคลิปนี้ไผ่มียางเก่าเหลือมาเฮ้ยน้อยดวงนะครับ ต้องการสองล้อตั้งหน้า อันนี้มันเผาแตะแตะบ่เฮ้ย
โอ้ย
นี่มันคือเผาครับแรงว่ามันแรงเงี้ยครับผม
อืมได้กินแล้วนี่
ได้กินแล้วฮะของบบุก ไปแล้วสามยกเราผมบุกได้กินสักยกเดียว
นวดจะเย็นๆกินของล้ำตั้งแต่เย็น
เออเยี่ยมมอดู ควันออกกุยกุยครับผมโอ้โหดูกันเลยครับ
เดี๋ยว
สดสดจ้าจ้าใส่เขียงมันกันท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวกา เดี๋ยวงอกะ
สุกยามตอนทอกขึ้นมันแก้วไปให้ได้บอกกับทอกกัดเก่าเนาะ
หูเตรียม บอกเตรียมหู
โอ้กาวเปื้อนนะ
เออ
เอาพี่อะ
เนี่ยหอกะเหมาะเหมาะหอกะ ดูเยอะเหมาะ
อันนี้พริกลาบ นี่ไส้
อืมนี่ไส้อันนี้ลูกโดด
เอาไปถอยมาไอ้
นี่คือน้ำดองลำไยยังปูจานว่าครับผม กินแล้วมันจะคา
น้อยไปยุ่งกับมันนะน้อย
ฮะ
มันจะได้เปลี่ยนเด้อ
เออบุกเลย
ท้องไอ้บุกอะครับ
เอาดิ
ซื้อมาน้อยก็กลัวบ่พอกินกันซื้อมาทั้งสองขวดอะ
แก้วนี่ดูนะ
บอกครับคุณ
เอานี่
ตอนที่ว่าเอา เกี่ยวไงโตเดียวกัน
อดนอนแล้วกินน้อยๆกัน
ผมนะ
มาไกน้อยกินข้าวกับมากินนี่กะ
น้อย
อืม
ไปยุ่ง
ว่าพี่น้อยเดี๋ยวกา
ให้คนเดียวมั้ง
บุกนี่มานี่นี่ปานนี่นี่จริงนะ อืมอืม
ชอบถุงน้ำเปล่าด้วยกัน โอ้ มันเมียพอแล้วมาเหรอ
เก้าสี่หนึ่งนะดวง หกล้านนะเข้าใจมานี่เลย ลูกปีดนี่แหละ ถนนนี่มือเดินมือวิ่ง ไปเดี๋ยวอ้อมไปอ้อมประโคแล้ว
แต่มันนี่ถูกเลขถูกหวยก็พุทธเสียซึ่งหวยรัฐบาลทั้งใบนะเดี๋ยวนี้นะ
คือวันท่านากาวันที่เราไปปุ่นพะเยา
พูดอะไร
อ่านมาแล้ว
เราไปเอามาตัวนี้สกามาเอาให้น้องส้มไว้ปุ่นเหรอ
คือแม่มันไว้กะ
มันน้องส้มกับแม่มันอยู่ที่มันเป็นไร
แม่มันผมอ่ะ
มาไปให้น้องส้มไว้ก่อนเวลาถูกกับน้องส้มมันก็ต้องเงี้ย
มันแค่ไหนมีโทรศัพท์
มันบัตั้งกินนี่กะบ่เคยมันบัตั้งกินแล้วใจฮ้อนอะไรกะ
ดิม
เขาเรียกว่ามันบัดตันกินครับหาว่าเอาไฟหันออกแล้วก็แอนทานมันก็ตึงทุกไอ้บ้าเอาไฟออกเหีย อันนั้นมันเผาเบ้ย
ไม่ได้กินมันพยาเข้าไปเลยนี่
มันถึงได้กินเอาอันนั้นออกเหียมันก็ไหม้เหมือนกันนะกะ
ใส่เจ้าว่า สิเซิงกันสองคน
ดินแดนอิสระครับผม
เอาดิม
มา
โทรหาบักควายบักควายแต่กัดแล้วมันยังเลยนะ
อืม ยังกันเลยวะ
น้อยไปก่อน
พอจับอะ ไปสั่นกะ กินจะไปสั่นสั่นห้ามกินกินห้ามสั่น
สั่นไม่ได้อะ
ล่ามกันเนาะสั้นนี่เนาะ
ฮะ
ล่ามกันนี่
คือจำเตียดบ่นะ คืออย่างยากไปบดไปเลยนะ
แล้วเอาเขียงไว้ในรถอันตกเนี่ย
เอากำกล้องกันกินได้มั้ย
ตรงไหนพี่อะ
คนเลี้ยง
นี่ครับนี่ครับเสียดิม เสียดิมแห่งเมืองเหนือ
อ้าย่
อา
สุดยอดน้ำดองลำไย
มาพ่นยาข้าวโพดนะครับเนาะ ข้าวโพดของเสียดิม
น่าจะมีกำไรประมาณพันห้า
กำไรงวดนี้ บ่พลาดครับ แสนห้าเนาะเนาะ
มาหาดไปเล่นไฮโลอยู่
เนี่ยปะคนเจ้าข้าเจ้านายก็ว่าไปกันคนอันนี้มันเสียกก็เล่นมาได้เสียเดียวมันเสียกมันเล่น
สี่หาห้าอย่างอยู่นี่มาก่อน นี่ดูเสียดวง
เสียบก็ได้เหี่ยว
เฮียดวง
อันนี้เฮียดวง
เป็นเหี่ยว อันนี้เป็นเหี่ยว
ทุกอย่างเพียเมียว่าเด้อ
แต่ก็ไปแต่แต่บุเล่แต่เล่อะ
เนี่ยเป็นเล็ก
เอาซุกไปเห็นไหมหนู
อ่าเรียบร้อย
หาปัญญาเอา
ต่อดูครับดูกันครับอือหือ
เยอะสู้ของสู้ไหลอะเมาะ ยำเลยเนาะ
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ผมได้สักคนติดตามสักหมื่นคนนะครับเด้อ